สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Lamborghini กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าคลิปก่อนเนี่ยเล่าเรื่องราวของ Ferrari ไป ในวันนี้เองนะครับผมจะมา พาชมแล้วกันเรียกว่าพาชม Lamborghini รุ่นหนึ่งที่สวยมากๆ และจับต้องได้ด้วยนะครับ เป็น Lamborghini รุ่นแบบเท่โคตรอะรุ่นใหม่ที่แบบโอ้โหอยากจะได้สุดๆเลย นั่นก็คือ Lamborghini Huracan ที่มากับรุ่นพิเศษนั่นเองครับ เป็น Lamborghini Huracan Tecnica ครับ ความสวยของมันเนี่ยคือกระจังหน้าเลยนะครับผมผมเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหนึกถึงฉลามเลยนะครับ ซึ่งแบบว่าระบบระบายความร้อนรุ่นนี้เนี่ยก็แบบดีสุดยอดเลยนะ คือแบบดีเกือบจะเท่ารุ่นพิเศษอย่าง STO เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ผมคิดว่าคุ้มค่าโคตรๆอ่ะและน่าจะได้ประสบการณ์การขับขี่ที่มันแบบดุเดือดสุดๆเลย โดยสิ่งที่ผมดูแล้วชอบที่สุดจาก Huracan ธรรมดาเนี่ยก็คงจะเป็นกระจังหน้านั่นแหละ ดูแล้วแบบรู้สึกให้ให้ความรู้สึกของส่วนตัวนะ รู้สึกเหมือนปากฉลามเลยนะครับ โดยเจ้ารถรุ่นนี้เองเนี่ยนะครับผมมากับขุมพลัง หกร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ top speed อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากับเครื่อง วี สิบ เหมือนเดิมนะครับผม โดยคำว่า Tecnica เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสื่อถึงความก้าวล้ำของเทคโนโลยีทางยานยนต์นะครับของเจ้ารุ่น Lamborghini Huracan นั่นแหละ ซึ่งโดยรวมเนี่ยเราดูอ่ะเราก็สังเกตเห็นได้เลยถูกป่ะว่ามันไม่ใช่ Huracan ธรรมดา ทางด้านหลังเองเนี่ยนะครับผมก็มีการใส่สปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมาด้วย ก็เรียกได้ว่าทำให้ดูสปอร์ต ดูเป็นรถดุดัน ดูเป็นรถซิ่งขึ้น นอกจากนี้เองนะครับผมถ้าเราเทียบกันจริงๆเนี่ยรถคันนี้นะถ้าเอามาเทียบกับตัวของ Huracan EVO ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นก่อนหน้าเนาะทางรถคันนี้เองเนี่ยก็มีความยาวกันมากกว่าถึง หกจุดหนึ่ง เซนติเมตรเลย ซึ่งอาจจะดูไม่ได้เยอะนะ แต่จริงๆเนี่ยมีผลเลยนะครับผมต่างกันแบบในระดับที่มีผลนะก็คือเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยดีไซน์ก็จะดูดุดันขึ้นนะครับแล้วก็แรงกดเนี่ยนะครับจะได้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแรงกดด้านหลังนะเนาะและนอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนสเปคล้อนะครับผมจะมากับล้อลาย Damiso นะที่จะมากันแบบ diamond cut นะครับผมขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Lamborghini Vision จี ที ซึ่งจะเป็นแบบรถแบบล้ำๆมากๆเลยนะทำให้ Huracan คันนี้เนี่ยมันดูล้ำกว่ารุ่นอื่นนะแล้วมันยังคงความดุดันด้วยดีไซน์ของล้อเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าเป็นผมเองอ่ะโอ้โหได้คันนี้มานะซิ่งทุกวันนะครับผมบอกกันเลยว่า Huracan เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น Lamborghini ที่ขับสบายมากๆ อย่างถ้าเทียบกับ Aventador เองก็ตามเนี่ยนะครับผมแบบว่าจุดเหยียบคันเร่งอะไรแบบนี้นะครับแบบในเวอร์ชันของพวงมาลัยขวานะจะแบบเหมาะมากๆเลยนะคือแบบเคยฟังมาเขาบอกว่าแบบอย่าง Aventador เองเนี่ยเวลามันเป็นพวงมาลัยขวานะครับผมมันอาจจะแบบเหมือนดีไซน์มันอาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อพวงมาลัยขวาถูกไหมมันทำให้เหมือนมีความแบบเมื่อยในการขับมากกว่า แต่แบบ Huracan นะก็ได้แก้ปัญหาตรงนั้นแล้วทำให้ขับสบายกว่ากันเยอะเลย แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมรถคันนี้เองอ่ะก็มีความล้ำใส่เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับคือแบบไม่ได้เอาแค่ความดิบมาอย่างเดียว เพราะว่า Lamborghini เองนะครับผมก็จะมากับการเชื่อมแอปด้วยนะครับนั่นก็คือแอป Unica ซึ่งสามารถนะครับผมคอยควบคุมระยะทางดูแบบบันทึกจุดหมายปลายทางอะไรแบบนี้จำนวนครั้งของการเดินทางดูพวกสถิติต่างๆของรถได้ด้วยคือพวกสปงสเปคอะไรอะเราไม่ต้องพูดถึงกันเยอะในตรงนี้ Huracan รุ่นพิเศษอันนี้เรามาพูดถึงดีไซน์กับแบบฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมาหรืออาจจะเป็นเหมือนพวกล้อรายละเอียดที่มันทำให้รถคันนี้มันพิเศษกว่า Huracan ทั่วไปน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมมากกว่าเพราะว่าสเปคเครื่องเองอ่ะมันก็แบบอาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมอย่าง Huracan คันนี้ถ้ามาเจาะสเปคจริงๆนะมากับเครื่อง วี สิบ ขนาด ห้าจุดสอง ลิตรนะครับผมเป็น เอ็น เอ อยู่แล้วแหละแล้วก็มากับความแรงเนี่ยนะครับผมหกร้อยสี่สิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยหกสิบห้านิวตันเมตรซึ่งในระดับเครื่อง เอ็น เอ เนี่ยได้แบบนี้นี่คือแบบสุดยอดมากๆแล้วนะครับแล้วก็ใช้เกียร์ Dual Clutch เจ็ด จังหวะนะครับผมอย่างศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้ สองจุดเก้า วิแต่แบบเอาเข้าจริงอะเวลาขับอะ สามจุดสอง วิ สองจุดเก้า วิเราไม่ได้รู้สึกอะไรกันมากหรอกสิ่งที่เราจะรู้สึกจริงๆอะมันคือความรู้สึก feeling ในตอนที่เราเหยียบแล้วแหละครับว่าตอนเหยียบอะมันดึงยังไงมันให้จังหวะแบบไหนอันนั้นแหละคือความสนุกที่แท้จริงของการขับรถมากกว่านะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับรถคันนี้เองเนี่ยนะครับผมจะมาพร้อมกับระบบ แอล ดี วี ไอ นะครับผม Lamborghini Dinamica Veicolo Integrale ที่ทำการ calibrate มาใหม่นะครับผมซึ่งทำให้การควบคุมทุกฟังก์ชันในรถเนี่ยนะครับสามารถทำได้ต่างๆเนี่ยแบบดูจะง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าระบบแบบควบคุมล่วงหน้าอะไรแบบนี้แบบเรียลไทม์อะไรได้หมดเลยนะครับผมคือแบบว่าทำให้การขับขี่เนี่ยมันดูจะง่ายขึ้นแล้วกันนะแต่เนี้ยผมเองก็ยังพูดมากไม่ได้หรอกเพราะไม่ได้เคยลองจริงๆนะครับส่วนโหมดเนี่ยนะครับผมก็มาตามโหมดทั่วไปนะครับก็คือ Strada Sport แล้วก็ Corsa Corsa ก็คือโหมดแบบซิ่งเลยโหมด track เลยถูกไหมก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงต้องรอประกาศกันออกมาอีกทีนะในไทยเองเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมาอย่างแน่นอนแหละครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันถ้าได้มีโอกาสไปถ่ายหรือได้มีโอกาสไป test drive ได้ไปลองนั่งเนี่ยก็จะถ้ามีโอกาสนะจะถ่ายมาให้ดูนะครับผมจริงๆเราเคยไปใน Lamborghini Evo มาแล้ว Huracan Evo มาแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ